เราในปีนี้ครับ ยอดเยี่ยมจริง ๆ เลยนะครับ Top 3 ของเรากรุงเทพมหานคร MUT 40 สุชาตาช่วงศรีภูเก็ต MUT 17 สุริสาสุสานาเรโน และอุบลราชธานี MUT 08 การฤทัยทัศบุตร ตื่นเต้นเข้าไปมากขึ้นทุกทีทุกทีครับ ตอนนี้ผมขอพาทุกท่านเข้าสู่ช่วง Final Words ทั้ง 3 ท่านนะครับจะตอบคำถาม Final Words ซึ่งเป็นคำถามเดียวกัน โดยแต่ละคนครับจะมีเวลาในการตอบคำถาม เช่นเคย 30 วินาที โดยที่อีก 2 คนจะใส่หูฟังจากแบรนด์ Bang Olufsen จากบุลลาโพครับ ซึ่งเราจะเริ่มจับเวลาหลังจากที่ผมอ่านคำถามจบ เช่นเคยนะครับ จะเป็นคำถามภาษาไทย 1 รอบ ภาษาอังกฤษอีก 1 รอบ เมื่อหมดเวลา 30 วินาทีจะมีเสียงสัญญาณแบบนี้ครับ และหลังจากสัญญาณนี้จะมีการตัดไมค์นะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เชิญท่านแรกครับ กรุงเทพมหานคร MUT 40 สุชาตาช่วงศรีครับ 30 วินาทีนะครับ คำถามคือ คำว่า women empowerment มักถูกพูดถึงในสังคมของเรา คุณสามารถบอกเราได้ไหมว่าคำนี้หมายถึงอะไรสำหรับคุณ และคุณจะนำมาใช้มาต่อยอดกับเส้นทางชีวิตของคุณอย่างไร The concept of women empowerment is often mentioned in our society. Could you share what this term means to you personally and how it has influenced your life's journey? Good luck.
โอปอเชื่อเสมอค่ะว่า พลังของเราสามารถส่งต่อได้ด้วยเรื่องราวของเรา เหมือนที่โอปอเคยผ่านการผ่าตัดก้อนเนื้อที่เต้านม และทำโครงการโอปอ for her เพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้ และที่สำคัญเป็นแนวทางและความหวังให้กับคนที่กำลังสู้อยู่ มะเร็งเต้านมเป็นเรื่องของผู้หญิงทั่วโลกค่ะ การส่งพลังให้ผู้หญิงไม่ใช่แค่ในไทย แต่ทั่วโลกคือสิ่งที่โอปอทำและจะทำต่อไปขอบคุณค่ะ
กรุงเทพมหานคร MUT 40 สุชาตาช่วงศรีครับ 30 วินาที บริหารจัดการกันต่อเนื่องเลยนะครับ เรียนเชิญภูเก็ต MUT 17 สุริสาสุสานาเรโน คำถามของคุณคือคำว่า women empowerment มักถูกพูดถึงในสังคมของเรา คุณสามารถบอกเราได้ไหมว่าคำนี้หมายถึงอะไรสำหรับคุณ และคุณจะนำมาใช้มาต่อยอดกับเส้นทางชีวิตของคุณอย่างไร The concept of women empowerment is often mentioned in our society. Could you share what this term means to you personally and how it has influenced your life journey? เชิญครับ
Beyond any single project about women, I believe in unity and womanhood. I think women today are facing so many problems. So as Miss Universe Thailand, I would amplify on education, healthcare, leadership opportunities, and most importantly, life without violence. Like Michelle Obama said, there's no limits to what we as women can do. Thank you.
ภูเก็ต MUT 17 สุริสาสุสานาเรโนคุณมี 30 วินาทีในการตอบนะครับ เชิญเลยครับ อุบลราชธานี MUT 08 การฤทัยทัศบุตรครับ คำถามคือคำว่า women empowerment มักถูกพูดถึงในสังคมของเรา คุณสามารถบอกเราได้ไหมว่าคำนี้หมายถึงอะไรสำหรับคุณ และคุณจะนำมาใช้มาต่อยอดกับเส้นทางชีวิตของคุณอย่างไร The concept of women empowerment is often mentioned in our society. Could you share what this term means to you personally and how it has influenced your life journey? Good luck.
Well, the word woman empowerment influenced my life so much because just thinking about listen to your inner voice and believe in yourself, listen to your North Star and find that light within you. And don't forget to share that light to all other people, not only for women, not only for men, regardless of gender, because we are human. And it is time for us to spread the love, and it is time for us to lift each other up, and it is time for us to celebrate the humanity.
อุบลราชธานี MUT 08 การฤทัยทัศบุตรครับ เธอทั้ง 3 คนมีเวลา 30 วินาทีเท่ากันนะครับ แต่ถือว่าทำผลงานได้อย่างดีที่สุดในแบบฉบับของพวกเธอครับ ตอนนี้เสียงเชียร์ใน MBC Hall The Mall Lifestore บางกะปิดังสนั่นไปหมดคุณผู้ชมครับ